คำข้าวที่เรากินอยู่ทุกวันเพื่อหล่อเลี้ยงกายนี้กายนี้ก็อยู่ได้มันไม่แตกสลายเพราะมีอาหารหล่อเลี้ยงแต่นี้พระพุทธองค์บอกว่าถ้าเรากำหนัดหลงมัวเมาในคำข้าวมีความเพลินมีตัณหาความอยากเรียบร้อยมันก็จะยังอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ออกไม่ได้เพราะนั้นวิธีการที่กินอาหารพระพุทธองค์จึงอุปมาสามีภรรยาที่เดินผ่านทางทุรกันดารที่เอาลูกน้อยไปด้วยแล้วก็เอาเสบียงไปเล็กน้อยเสบียงไม่พอระหว่างทางไม่รู้จะทำยังไงก็เลยวางแผนฆ่าลูกตัวเองเพื่อจะทำเป็นเนื้อเค็มเนื้อย่างเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ทั้ง3คนนี้ตายหมดพ่อแม่ก็กินเนื้อลูกของตัวเองในการเดินระหว่างทางพระพุทธองค์ก็ถามภิกษุว่าพ่อแม่จะกินเนื้อลูกของตัวเองอย่างเมามันไหมอย่างเพลิดเพลินอย่างอร่อยอร่อยไหมภิกษุก็บอกว่าไม่เป็นเช่นนั้นก็เพียงแค่อาศัยกินเพื่อที่จะออกจากทางธุรกันดารซึ่งในความหมายทางธุรกันดารเนี่ยคือวัฏฏะสงสารที่พวกเราเดินอยู่และอาหารการกินที่เรากินฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็เหมือนฆ่าลูกตัวเองอ่ะเพราะว่าทุกคนเคยเกิดมาเป็นญาติเป็นครอบครัวเคยมีความสัมพันธ์ต่อกันเคยเป็นพี่เป็นน้องเคยเป็นพ่อแม่ลูกกันมาก่อนเพราะนั้นการที่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อทำเป็นอาหารมันไม่ต่างจากฆ่าลูกตัวเองเพียงแต่มันเกิดกันคนละภพคนละชาติเท่านั้นเองชาตินี้เขาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่เกิดเป็นปลาเราก็ไปฆ่าลูกเราที่เคยเป็นลูกเรามาเกิดเป็นปลาเราก็ไม่รู้ก็ฆ่าลูกตัวเองกินเพราะนั้นพระพุทธองค์จึงอุปมาว่าเราเองอย่าไปกินอย่างอร่อยอร่อยอย่าไปเพลินอยู่อาหารการกินให้ระลึกถึงว่าสิ่งที่เรากินเปรียบเสมือนกินเนื้อลูกตัวเองมันจะได้ไม่เพลินกินเพื่อแค่อาศัยคือมีร่างกายเนี่ยตั้งอยู่ได้เพื่อที่จะง่ายต่อการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อกำจัดเวทนาเก่าคือความหิวและอย่าสร้างเวทนาใหม่คือความอิ่มมากเกินไปเนี่ยเวทนาใหม่อย่างนี้ตัวที่2ก็คือผัสสะอาหารก็คือผัสสะผัสสะเนี่ยการกระทบเนี่ยผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องกระทบอยู่ตลอดการที่จะเกิดผัสสะก็คือมีตากับรูปมาประจวบกันเกิดวิญญาณทางตาหูกับเสียงประจวบกันเกิดวิญญาณทางหูจมูกกับกลิ่นมาประจวบกันเกิดวิญญาณทางจมูกลิ้นกับรสประจวบกันเกิดวิญญาณทางลิ้นกายกับโผฏฐัพพะประจวบกันเกิดวิญญาณทางกายใจก็เหมือนกันใจเนี่ยก็มีธรรมอารมณ์คืออารมณ์คือเรื่องราวต่างๆก็คือเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องสัมผัสทางกายพอมันประจวบกันก็เกิดวิญญาณทางใจมโนวิญญาณการประจวบกันเนี่ยเรียกว่าผัสสะผัสสะการกระทบเนี่ยเป็นอาหารของเวทนาสุขทุกข์กลางๆไม่สุขไม่ทุกข์เป็นอาหารของสัญญาทำให้เราจำได้หมายรู้เป็นอาหารของสังขารก็เอาไอ้เรื่องที่หมายรู้เรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสโผฏฐัพพะมาปรุงแต่งใหม่พอมาปรุงแต่งใหม่เกิดวิญญาณขึ้นมาอีกเพราะมีการกระทบเวลาที่เรากินอาหารลิ้นกับรสเนี่ยมันมาประจวบกันเกิดการรู้ทางลิ้นว่าอร่อยใช่ไหมการประจวบกันเนี่ยเกิดวิญญาณทางลิ้นพอเกิดวิญญาณทางลิ้นว่าอร่อยความรู้สึกชอบไหมชอบนั่นแหละคือเวทนามีความสุขเวทนาเกิดขึ้นในขณะที่กินอาหารนั้นเกิดเวทนาชอบแล้วเกิดสัญญามาจำในรสชาติอาหารว่ามันอร่อยนั่นคือสัญญาพอจำอาหารอร่อยคุณผู้ชมคิดไหมคิดขอตักอีกคำหนึ่งนี่แหละคือสังขารการปรุงแต่งพอตักอีกคำหนึ่งพอชิมปุ๊บวิญญาณปรากฏอีกไหมวิญญาณทางลิ้นรู้รสวิญญาณโผล่มาอีกวนกลับมาอีกพอวิญญาณกลับมาเกิดเวทนาต่อไหมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวนกลับมากินวันหนึ่งกี่คำอ่ะแล้วไอ้ความเป็นตัวเราอ่ะขันธ์ห้ามันก็อยู่วนอยู่เงี้ยเราไม่รู้เลยใช่ไหมเพราะอะไรมีความกำหนัดมีความติดใจยินดีมีความเพลินมีตัณหาความอยากติดอยู่ในนั้นเนี่ยแค่ลิ้นนะระบบขันธ์ห้ามันวนอยู่เงี้ยโดยที่เราไม่รู้ตัว